สิ่งสำคัญที่จะทำให้เราใช้ชีวิตแบบนี้ได้ คือเราต้องรู้ความต้องการของเรา เราต้องรู้ความชอบของเรา เราต้องรู้จักตัวตนของเราว่าเราคิดอะไร เราชอบอะไร เราต้องการเป็นอะไร อะไรต่างๆเหล่านี้ และเราไม่เอาความคิดของคนอื่นมายัดเยียดให้ตัวเราเอง วันนี้พี่อยากจะเอา แปด วิธีเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเอง แปด วิธีที่เราจะสามารถเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองแบบที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นการกระตุ้นให้ตัวเองรู้สึกมั่นอกมั่นใจในตัวเอง เราจะทำยังไงบ้างนะคะ จริงๆแล้วพี่อ๋อไม่ได้เป็นคนที่แบบมั่นใจในตัวเองมาตั้งแต่ต้นนะ แต่ว่าสมัยก่อนมันอาจจะเป็นว่า อ่า สมัยก่อนนะพี่อ๋อจะเป็นคนที่แบบ เอ่อ ไม่กล้าไปไหนมาไหนคนเดียว ไม่ก็ไม่กล้าทำอะไรคนเดียว แล้วก็มันน่าจะเป็นนานมาแล้วแหละ นานมาแล้วน่าจะเป็นตั้งแต่สมัย เอ่อ มหาลัยนะคะ เข้ากรุงเทพครั้งแรกเป็นคนขี้อายมาก ไม่กล้าเดินไปไหนมาไหนคนเดียว ไม่กล้าไปกินข้าวคนเดียว ไม่กล้าทำอะไรคนเดียวอะไรเงี้ย ทีเนี้ยพี่สาวพี่พูดประโยคนึงที่พูดกับพี่นะคะ บอกว่า เอ่อ ตอนนั้นเขาให้พี่ไปกินข้าวที่โรงอาหารคนเดียวแล้วเราก็ไม่อยากไปอะไรเงี้ย เขาก็เลยบอกว่ามึงคิดว่าคนเขามองมึงเหรอ คิดว่าคนที่แบบเขานั่งกินข้าวอยู่โรงอาหารเขาจะสนใจเหรอว่ามึงจะกินอะไร มึงจะเดินยังไงมึงไม่มีใครสนใจจ้า ทุกคนมีชีวิตเป็นของตัวเองค่ะ ทุกคนวุ่นวายกับการกินของตัวเองค่ะ ทุกคนใส่ใจชีวิตของตัวเองค่ะ ไม่มีใครมานั่งเพ่งแกค่ะ อืม ได้สติเลย แล้วก็อ๋อเออจริงว่ะ ไม่มีใครสนใจจริงๆด้วย แล้วหลังจากนั้นก็ยังแบบไม่ได้ไม่ได้ใช้ชีวิตคนเดียวขนาดนั้น แต่ก็สามารถไปไหนมาไหนคนเดียวได้ จนกระทั่งแบบพอเริ่มมีแฟนแล้วเลิกกับแฟนทำยังไงดีล่ะ ก็อยากไปดูหนังก็ไม่กล้าไปคนเดียวอะไรเงี้ยหลังๆมาก็พอเลิกกับแฟนเราก็เลยฝึกการใช้ชีวิตคนเดียว เสร็จทีเนี้ยเนี่ย เอ่อ สิ่งหนึ่งที่พี่รู้สึกว่ามันทำให้พี่เป็นตัวของตัวเองมาในมาตลอด แล้วก็เป็นคนที่สนุกสนาน เป็นคนร่าเริงแจ่มใส คือพี่อะฝึกเราเราเป็นคน อ่า อืม เพราะฉะนั้นแปดขั้นตอนวันนี้ที่จะเป็นการช่วย ให้เราสามารถเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองเนี่ย พี่ว่ามันเป็นเทคนิคสำหรับคนที่รู้สึกว่าไม่กล้าไปไหนมาไหนคนเดียว รู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง รู้สึกไม่ชอบตัวเองอะวันนี้เดี๋ยวจะบอก แปด วิธีนะคะที่ใช้ทำแล้วก็มันเปลี่ยน แล้วก็พี่จะบอกว่า energy มันเปลี่ยนด้วย ยิ่งถ้าเราทำแบบที่เราสามารถเชื่อมต่อกับตัวเองได้ connect กับตัวเองได้ พี่จะบอกว่ามันทันทีที่เรา connect กับตัวเองได้อะ nothing matter เลยอะไม่มีอะไรสำคัญเลยอะอ่ะเขาบอกอ่าเป็นพี่จะบอกว่าการที่เราจะสามารถมั่นใจมั่นอกมั่นใจกับตัวเองได้ คือเราต้องชอบตัวเราเอง เราต้องอยอมรับความเป็นตัวของเราเองอะเพราะว่าว่าเราเป็นคนแบบนี้ เราเป็นคนแบบไหน เราเห็นตัวเองก่อนว่าเราเราเราเป็นคนมี personality แบบไหน รวมไปถึงผิวพรรณหน้าตาเหมือนที่พี่ใช้คำว่า beauty standard อะสมัยก่อนอะพี่เป็นคนไม่ไม่มั่นใจกับตัวเองเลยนะ เพราะว่าหนึ่งคือเราถูกย้ำซ้ำๆจากผู้คน ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามในในสังคมบอกว่าเออเอี่ยวมันไม่สวยหรอกอะไรเงี้ย หรือบางคนก็ขำแบบเวลาเราแต่งตัวก็จะขำเราแบบเหมือนเราพยายามสวยนึกออกปะหรือบางคนก็จะเป็นแบบเออพี่ฉันเนี่ยย้ำประจำเลย ฟันห่างไปทำฟันนะอะไรเงี้ยเออเขาเข้าใจแล้วฟันห่างมันไม่สวยอะไรเงี้ย แต่มันนั่นอ่ะมันเป็นสิ่งที่ เราจะมี beauty standard ที่เอามาเปรียบเทียบกับตัวเอง ผิวฉันบางคนแบบไม่มั่นใจสีผิวตัวเองอะไรเงี้ย มันทำให้เราอะเปรียบเทียบกับตัวเองตลอดเวลา การเปรียบเทียบกับตัวเอง มันก็เลยทำให้เราไม่มั่นใจในตัวเอง ว่าเราดีพอ เราสวย เรามีคุณค่า เพราะฉะนั้นทุกคนต้องกลับมาที่ beauty standard ของเรา กลับมาดูเลยว่า ณวันนี้ beauty standard ของเราคืออะไร ถ้าเราพอใจในตัวเอง พอใจในรูปร่างตัวเอง พอใจในสีผิวตัวเอง พอใจในทั้งหมดของเราเอง เห็นตัวเองแล้วชอบตัวเองได้ ไม่สำคัญเลยว่าใครจะพูดว่าอะไร เราจะหยุดการเปรียบเทียบตัวเองกับผู้คน เพราะอะไรรู้ไหม เพราะถ้าเราเอาใจไปเปรียบเทียบกับผู้คน ฟังเสียงผู้คนน่ะ เราจะ มันจริงๆเราอาจจะแบบ เออ ไม่ได้คิดอะไรมากๆ แต่จริงๆเชื่อไหมว่ามันจะกลายเป็นสิ่งที่เราเชื่อกับตัวเอง เพราะความเชื่อที่เรามีกับตัวเอง เป็นสิ่งที่จิตของเราอ่ะ มันจับจากคนอื่นพูด คนอื่นพูดว่าเราเป็นอย่างนั้น คนอื่นพูดว่าเราเป็นอย่างนี้ คนอื่นพูดว่าเราไม่สวยย้ำเราซ้ำๆอ่ะ เราจะจิตส่วนหนึ่งอ่ะ มันจะไปหา เขาเรียกว่าสมองส่วนหนึ่ง มันจะไปตามหา บทพิสูจน์ บททดสอบว่านี่ไงสิ่งที่เขาพูดอ่ะ เป็นเรื่องจริง เป็นเรื่องจริงเราก็เลยเป็นตามนั้นและเชื่อตามนั้น ทีนี้วิธีแก้มันคือ อ่า วิธีแก้มันคือ วิธีแก้มันมีทั้งหมด วิธีที่จะทำให้เราทลายนิสัยเนี้ย ทลายความไม่มั่นใจของตัวเอง หรือว่าบูสต์พลังความมั่นใจของตัวเองขึ้นมา มันมีทั้งหมด แปด วิธี วิธีแรกคือให้เราใช้ชีวิตแบบที่เป็นตัวเองที่สุด ฟังเสียงตัวเองที่สุด มันเป็น เป็น เป็นเรื่องปกตินะ สมมตินะ พี่สาวฉันจะบอกว่าแกฟันห่าง แกไปดัดฟันเถอะ แต่ฉันมีความรู้สึกว่าก็ไม่เห็นเป็นไรเลย ก็ไม่ดัดฟัน ก็ชอบแบบนี้อะไรเงี้ย ชอบแบบนี้ เชื่อในตัวเอง เราไม่จำเป็นต้องทำทุกสิ่งที่ผู้คนรอบตัวเราบอกให้เราไปทำ อย่างเช่น เราอ่ะไม่ได้แบบ ไม่ได้สนอกสนใจว่า สมมตินะ บางคนนะ เพื่อนบอกว่า เออ จมูกมึงแฟบว่ะ ไปทำจมูกเธออะไรเงี้ย แล้วเพื่อนก็เชียร์มาก แต่เราไม่อยากไปทำ ให้ฟังความต้องการของตัวเองเป็นหลักว่า เราไม่ได้อยากไปทำค่ะ เราพอใจแบบนี้ใช้ชีวิตแบบสอดคล้องกับความต้องการของตัวเองมากที่สุด สิ่งสำคัญที่จะทำให้เราใช้ชีวิตแบบนี้ได้ คือเราต้องรู้ความต้องการของเรา เราต้องรู้ความชอบของเรา เราต้องรู้จักตัวตนของเราว่าเราคิดอะไร เราชอบอะไร เราต้องการเป็นอะไร อะไรต่างๆเหล่านี้ และเราไม่เอาความคิดของคนอื่นมายัดเยียดให้ตัวเราเอง เราไม่ละทิ้งตัวตนของเราเพียงเพราะใครบอกว่าเราดีหรือเราไม่ดี มันคือการกลับมาเชื่อมต่อกับตัวเองว่าเราณวันนี้รู้สึกยังไงกับตัวเอง ชอบอะไร ไม่ชอบอะไร ต้องการอะไร ไม่ต้องการอะไร อันนี้ข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่สองคือให้เวลากับตัวเองบ้างนะคะ ให้เวลากับตัวเองบ้างคืออะไร ให้เวลากับตัวเองในการอยู่กับตัวเอง อยู่กับตัวเอง เชื่อไหมว่าเราจะได้ยินเสียงตัวเองชัด เมื่อเราอยู่ในที่ที่เงียบๆกับตัวเอง บางทีอ่ะพี่จะชอบคิดอะไรออกเวลาที่พี่นั่งรถ แล้วเวลาที่พี่นั่งรถไปที่ไหนอ่ะพี่จะไม่ได้ใช้หูฟัง พี่จะนั่งแบบเหมือนคนเหม่อลอยอ่ะแต่จริงๆการเหม่อลอยมันเป็นการเหม่อลอยแบบมีสติอ่ะแล้วแล้วมันจะมีแวบแวบแวบมาอะไรเงี้ย มันจะฟังเสียงตัวเองว่าณสถานการณ์นี้คิดอะไรอยู่ ถ้าบางทีมันฟุ้งอ่ะ มันฟุ้งเรื่องเนี้ย แล้วมันจะมีคำตอบกลับมาว่าฟุ้งเพราะอะไรทำไมถึงเป็นอย่างนั้น มันอาจจะเป็นเพราะว่าพี่ปฏิบัติสายสติปัฏฐานสี่เนาะนั่งสมาธิสายสติปัฏฐานสี่สายหลวงพ่อจรัญอะไรเงี้ยพี่ว่าอันนี้มันอาจจะเป็นจากผลพลอยได้จากการที่เราปฏิบัติเข้มข้นในช่วงช่วงหนึ่งที่เวลาที่ความคิดมันฟุ้งความคิดกระทบอ่ะเราจะดูความคิด เห็นความคิด แล้วมันจะมีสติปัญญาเข้ามาควบคุมความคิดนั้น นั่นน่ะถึงทำให้เราได้ยินเสียงตัวเองชัด ซึ่งมันจะทำให้เราตระหนักรู้ในทุกๆสถานการณ์ว่าการเดินทางของเรานับจากสถานการณ์นี้เราจะเดินไปแบบไหน มันจะเกิดอะไรขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะข้อที่สามคือให้เราปฏิบัติกับตัวเองแบบที่เราคือเพื่อนสนิทเพื่อนรักที่สุดของตัวเอง ในวันที่เราหาใครไม่เจอ หันซ้ายก็ไม่เจอ หันขวาก็ไม่เจอ ให้หันกลับเข้ามาข้างใน ต้องการคนสักคนปลอบใจ หันกลับมาปลอบใจตัวเอง สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดกับตัวเองก็คือให้ใช้สมุดบันทึก ให้ใช้การ journal การเขียนบันทึก และเป็นการเขียนบันทึกถึงตัวเองถึงตัวเอง นี่เป็นสิ่งที่พี่ทำตอนมหาลัยนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่านี่คือการที่เรามาเชื่อมต่อกับตัวเองด้วย พี่อาจจะชอบมีชอบเป็นคนชอบเขียนบันทึกเนาะ แล้วก็จะมีสมุดบันทึกที่เราแบบเขียนแบบเขียนกับตัวเองไม่ได้เขียนทุกวันด้วยนะ เขียนในวันที่เรารู้สึกว่าเราอยากคุยกับใครสักคนแล้วเราไม่รู้เราจะคุยอะไรเงี้ย พี่ก็จะกลับมาเขียนสมุดบันทึก บางทีก็จะเป็นแบบเออสวัสดีแกนี่ฉันเองนะอะไรเงี้ย เออแกวันนี้ฉันรู้สึกแบบบลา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 เราก็ว่าไป มันคือการที่เรา กลับมา เข้าใจความรู้สึกของตัวเอง อภัยตัวเอง ยกโทษให้ตัวเอง รวมไปถึงเมื่อไหร่ก็ตามที่มีเกิดการผิดพลาดหรืออะไรก็แล้วแต่เราอยู่ตรงนั้นเพื่อตัวของเราเอง สิ่งหนึ่งที่พี่จะเห็นเวลาที่พี่ทำ เขียน journal เนาะก็คือเวลาที่เราเขียนอ่ะมันจะมีเหมือนแบบสมมติพี่พี่เล่าเรื่องนี้ให้ให้คนข้างในของพี่ฟังด้วยการเขียนสมุดบันทึกอ่ะเชื่อไหมว่า คนข้างในเขาจะตอบกลับมา ด้วยความคิดนี่แหละว่า สมมตินะแกเนี่ยวันนี้ฉันคิดมากอ่าวันนี้เพื่อนไม่อยากคุยกับฉันเลยอะไรเงี้ยเขาอะพูดกับฉันแบบนี้หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงนู่นนี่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 แล้วมันจะมีเสียงเสียงว่าแต่จริงๆมันก็ดีไม่ใช่หรอแกเพราะว่า อย่างน้อยๆคนเหล่านี้ก็ทำให้แกเห็นแล้วว่าเออเขาไม่ควรจะอยู่ในชีวิตแกมันจะเป็นสติที่เข้ามาพี่อ๋อเชื่อว่ามันคือปัญญาภายในนะคะที่เขาเข้ามาสอนเราในช่วงที่เรามีจิตที่นิ่งที่สุดเพราะการเขียนบันทึกคือช่วงเวลาที่จิตเรานิ่งที่สุดจิตเรานิ่งจิตเราได้เข้ามาเชื่อมต่อกับตัวเองทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องดีเสมอเป็นประสบการณ์ชีวิตเพราะฉะนั้นชีวิตของเราอ่ะไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นก็แล้วแต่ให้ท่องไว้ว่ามันคือเรื่องดีเสมอมันคือประสบการณ์มันคือสิ่งที่เราให้เราทำให้เราเติบโตไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นแฟนทิ้ง เพื่อนไม่คบอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างคือเรื่องดี เพราะมันทำให้เราสามารถเติบโตวันละองศา เราได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนั้น ถามตัวเองว่าเมื่อเรื่องนี้เกิดขึ้นฉันได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องเรื่องนี้ แล้วเราจะได้คำตอบ อันถัดมานะคะ คือข้อที่สี่ก็คือการทำอะไรเพื่อตัวเองบ้าง เห็นแก่ตัวบ้าง จริงๆคำว่าเห็นแก่ตัวไม่ใช่แบบเอาเปรียบคนอื่นนะ เห็นแก่ตัวก็คือเห็นความรู้สึกของตัวเองเป็นสิ่งสำคัญบ้าง บางครั้งเราจะเติบโตกับการเอาใจคนอื่น การ please คนอื่น การเสียสละเพื่อคนอื่น แต่บางครั้งอ่ะให้ประโยชน์กับตัวเองบ้าง มันคือการเอาอกเอาใจตัวเองบ้าง พี่เอายกตัวอย่างนะง่ายๆนะ เพราะว่าเรื่องนี้มันคือ energy ยกตัวอย่างง่ายๆ สมมุติว่าวันนี้เราขึ้นรถแล้วเราเหนื่อยมาก เหนื่อยมากๆ แทบจะแบบไม่ไหวแล้วแล้วเราได้ได้ที่นั่งแล้วเรานั่ง แล้วปรากฏว่ามีคนแก่คนหนึ่งขึ้นมาเขาแทบจะยืนไม่ไหวละ ถ้าวันนั้นเรารู้สึกว่าเราไม่อยากลุก ไม่ต้องลุก เพราะถ้าลุกแล้วเราจะรู้สึกแย่ทันทีว่าทำไมกูต้องทำ ทำไมคนอื่นไม่ทำ มันจะเป็น negative energy แต่ถ้าวันนั้นนะเธอเหนื่อยมากๆ แล้วเธอเห็นคุณยายคนหนึ่งขึ้นมาแล้วแกจะเดินไม่ไหวแล้ว ด้วยจิตที่เมตตาของเราด้วยจิตที่เรารู้สึกแบบเรา เราเราเราอยากทำความดีอ่ะเราเราจิตเมตตาโดยอัตโนมัติ แล้วเราลุกขึ้นให้นั่งเสียสละที่นั่งด้วยความรู้สึกดีๆ ไม่ใช่ negative ลุกให้นั่งได้ มันคือการที่เรามอนิเตอร์ความรู้สึกของตัวเองก่อนทุกครั้ง รวมไปถึงในเรื่องของความสัมพันธ์ ไม่เป็นไรก็เลย ถ้าเธอจะเห็นแก่ตัว ถ้าเธอคบกับใครสักคนหนึ่งแล้วเธอรู้สึกว่าเขาเอาเปรียบเธอมากไป เธอไม่จำเป็นต้อง please เขาก็ได้ ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นในครอบคนในครอบครัวเป็นคนรักหรืออะไรก็แล้วแต่ให้ฟังเสียงความต้องการของตัวเองเป็นหลัก เห็นแก่ตัวบ้าง บางครั้ง เราไม่อยากไปที่ไหน เราไม่จำเป็นต้องไป บางครั้งเราไม่อยากเสียสละ เราไม่จำเป็นต้องเสียสละ เห็นแก่ตัวบ้าง เห็นแก่ตัวบ้าง เพราะเราจะสามารถเป็นผู้ให้ได้มากขึ้น เมื่อเราให้ด้วยความสุข แต่เราจะไม่สามารถเป็นผู้ให้ได้ดีเมื่อเราทำด้วยความทุกข์จำข้อนี้ไว้ เพราะฉะนั้นให้ฟังเสียงความต้องการของตัวเอง ดังนั้นอย่ารู้สึกผิดเมื่อเราปฏิเสธคนอื่นบ้างนะคะ ให้เราโฟกัสที่สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเราในขณะนี้ ถ้าขณะนี้เหนื่อยจนจนไม่สามารถทำอะไรเพื่อใครได้ หยุดพัก หยุดพัก พักนะคะ เพราะว่ามันคือพี่พี่อยากมองว่ามันคือ energy เมื่อไหร่ก็ตามที่เราฝืน energy ตัวเองอะมันจะพัง ข้อที่ห้านะคะ เอ่อคือการยอมรับตัวเอง ข้อที่ห้านะคะคือการเลือกสังคมที่เราอยู่ ที่จะช่วย support เรา ไม่ใช่เหยียบย่ำเรา ถ้าวันนี้เราอยู่ในสังคมที่สมมตินะ ถ้าแกมีเพื่อนที่เขาแบบ อะไรอะไรกับเกี่ยวกับเรา มันไม่มีอะไรดี ทำไมแกเป็นคนแบบนี้ ทำไมแกเป็นคนชอบพูดอย่างนี้ ทำไมแกหน้าตาแบบนี้ อะไรต่างๆเหล่านี้ หรือเป็นคนคิดลบกับเรา หรือชอบบูลลี่เรา เลี่ยงได้เลี่ยง หลีกได้หลีก คนเหล่านี้จะพูดวิจารณ์เกี่ยวกับตัวตนของเรา ลักษณะนิสัยของเรา หน้าตาของเรา อะไรก็แล้วแต่อย่าให้ความสำคัญกับเขา เลี่ยงได้เลี่ยง ถ้าเรายิ่งอยู่หรือว่าถ้าถ้าเรายิ่งฟังวันนี้เราอาจจะไม่รู้สึกอะไร แต่ถ้าเขาย้ำไปเรื่อยๆย้ำไปเรื่อยๆย้ำไปเรื่อยๆแน่นอนเราจะมีความรู้สึกนั้นทันทีนะคะ เราจะมีความรู้สึกแย่กับตัวเองทันที เพราะฉะนั้นเลือกสังคมที่เราอยู่ที่เขาช่วยให้เรามั่นใจในตัวเอง ไม่ใช่เหยียบย่ำตัวเรา ข้อที่หกนะคะ จงภูมิใจกับความสำเร็จเล็กๆน้อยๆของเราในแต่ละวัน เพราะนั่นอาจจะทำให้เรามั่นใจในตัวเอง ความสำเร็จไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ วันนี้แค่ลุกขึ้นมาเก็บที่นอนได้คือหนึ่งความสำเร็จ วันนี้แค่เอาตัวเองไปออกกำลังกายได้ แค่สามสิบนาที คือนั่นคือความสำเร็จ ฉลองความสำเร็จของตัวเอง วันละอย่างสองอย่าง สิ่งที่พี่จะแนะนำให้น้องๆที่เรียนในคอร์สทำอ่ะ ก็คือการนับความสำเร็จในแต่ละวัน นับความสำเร็จในแต่ละวันด้วยการจดบันทึกวันนี้ทำอะไรสำเร็จแล้ว วางเป้าหมายก่อน เริ่มต้นขั้นที่หนึ่งคือวางเป้าหมายก่อนว่าวันนี้จะทำอะไร แล้วสิ่งที่สองที่ควรทำก็คือ ดูซิว่าไอ้วันนี้สิ่งที่เราจะทำมันทำสำเร็จแล้วหรือยัง แล้วทำมันให้สำเร็จในแต่ละวัน แล้วจดบันทึกมัน เมื่อเราทำฝึกทำความสำเร็จในทุกวันทุกวันทุกวัน มันจะสร้างให้เราเคารพตัวเองมากขึ้น นับถือตัวเองมากขึ้น ภูมิใจในความสำเร็จของตัวเองมากขึ้น แล้วเลเวลการเคารพตัวเอง self-esteem เราจะ level up ขึ้นมานะคะ ข้อที่เจ็ดคือจงมีเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วพุ่งไปที่เป้าหมายนั้น เป้าหมายของเป้าหมายของเรากับความฝันของเรา มันต่างกันแค่อย่างเดียวคือ เป้าหมายคือจะมีการลงมือทำ ความฝันคือคิดเฉยๆแต่ไม่ทำ เพราะฉะนั้นเธอจะมั่นใจตัวเองมากขึ้น เธอจะมี self esteem มากขึ้น เมื่อเธอสร้างเป้าหมายขึ้นมา แล้วเธอทำมันให้สำเร็จ สิ่งหนึ่งที่พี่แนะนำในกลุ่มของ Unlimited กลุ่มอ่ะ ก็คือเวลาที่น้องๆมาปรึกษานะว่าแบบวางเป้าหมายแล้ว แล้วก็รู้สึกท้อใจอะไรเงี้ย พี่จะบอกว่าให้วางเป้าหมายใหญ่คือภาพใหญ่ก่อน สร้างภาพใหญ่ก่อนว่าสิ่งที่เราต้องการในชีวิตคืออะไร แล้วหั่นเป้าหมายนั้นให้เล็กลง เพราะไม่อย่างนั้นเราจะไม่เคารพตัวเอง เราจะรู้สึกท้อแท้ทำไม่สำเร็จเลยวะทำไม่สำเร็จเลยวะสมมุติว่าวันนี้เธออยากเข้าอ่าเป็นเด็กมหาลัยแล้วกันนะ จะได้คิดภาพออกเหมือนกัน เพราะทุกคนน่าจะผ่านช่วงวัยมหาลัยเหมือนกันละเอ่อสมมุติว่าวันนี้อยากจะสอบเข้ามหาลัยเนี้ย นี่คือภาพใหญ่นะ แต่มีเวลาหนึ่งปีเนี่ยหนึ่งปีเนี้ยต้องคิดเลยว่าหนึ่งปีนี้ฉันจะต้องอ่านอะไร เพื่อให้สอบเข้ามหาลัยนี้ เราจะทำความเข้าใจว่าการไปถึงเป้าหมายเนี้ยเราจะต้องเจออะไร เราจะต้องทำอะไร แล้วเอาอันนั้นหั่นมาเป็น action plan วางเป้าหมายในสามร้อยหกสิบห้าวันเนี่ยฉันจะทำอะไร หั่นเป้าหมายลงว่าหกเดือนเนี่ยมันจะต้องไปถึงอะไร ฉันจะต้องทำอะไรสำเร็จ แล้วหกเดือนหกเดือนแรกหกเดือนหลังฉันจะต้องทำอะไร ถอยไปสามเดือนจะต้องทำอะไร ถอยไปหนึ่งเดือนจะต้องทำอะไร ถอยไปหนึ่งสัปดาห์ต้องทำอะไร และถอยไปหนึ่งวันทำอะไร แล้วเมื่อเธอมีเป้าหมายที่ชัดเจนเธอจะมี action plan ที่ชัดเจน พอเธอมี action plan ที่ชัดเจน มันจะเป็นการเก็บสกอร์ในทุกวัน เมื่อเธอทำวันนี้สำเร็จวันพรุ่งนี้มันจะสำแล้วทำวันพรุ่งนี้สำเร็จเป้าหมายใหญ่มันจะชัดเจนเองมันจะสำเร็จเองแต่ถ้าเกิดแบบวันนี้ผ่านวันนี้ทำวันนี้ผ่านวันนี้ทำจงมันเคยทำให้เรารู้สึกแย่กับตัวเองว่าท้อกับตัวเองว่าเป้าหมายนั้นมันมาไม่ใกล้มันมันเข้ามันเข้ามาไม่ถึงเราเลยเพราะว่ามันไกลตัวจังเลยเพราะเราไม่ใส่ใจใน detail รายวันนี่คือการทำเป้าหมายของเราให้สำเร็จนะทุกคนเพราะฉะนั้นเป้าหมายสำคัญมากนะคะจงมีเป้าหมายหรือว่ามีเข็มทิศให้กับตัวเอง เพราะมันการมีเป้าหมายมันคือสิ่งที่เป็นเข็มทิศให้เราว่าเราจะเดินไปทางไหน นะคะข้อที่แปดข้อสุดท้ายคือจงดูแลตัวเองจงดูแลตัวเองในที่นี้ก็คือดูแลทั้งกายและใจ กายเนี่ยเป็นแบบ physical ภาพลักษณ์บุคลิกภายนอกของเราทั้งหมดตั้งแต่หัวจรดเท้าจงดูแลตัวเองจงดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองจงดูแลสุขภาพจิตของตัวเอง ฝึกเป็นคนคิดบวกในทุกๆวันฝึกเป็นคนเห็นเรื่องดีๆในแต่ละสถานการณ์มองผู้คนในเรื่องดีทุกคนมีทั้งดีและไม่ดีพี่แอลก็มีทั้งดีและไม่ดีพี่แค่ทุกคนแค่เห็น part พี่ใน part ที่ดีแต่มันก็มี part ที่พี่ไม่ดีไม่น่ารัก เพราะฉะนั้นเราเลือกได้ว่าเราจะมองคนคนนั้นแบบดีหรือไม่ดีทุกอย่างถูกต้องหมดเพราะฉะนั้นการที่เราจะฝึกเป็นคนที่มีจิตที่ สุขภาพจิตที่ดีเราแค่ต้องฝึกมองทุกอย่างให้มันเป็นฝั่งบวก เพราะคิดละคิดบวกกับคิดลบค่ามันเท่ากัน มันเกิดขึ้นเหมือนกันหมด แค่แต่คิดบวกมันสบายใจกว่าคิดลบมันรู้สึกแย่ ก็แค่เลือกต้องเลือกว่าจะเอาอะไร ใช่ไหมเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองอ่ะให้ดูแลตั้งแต่หัวจรดเท้าดูแลสุขภาพดูแลรูปร่างดูแลการแต่งตัวดูแลบุคลิกดูแลกลิ่นดูแลทุกอย่างซึ่งอันเนี้ยทุกคนพี่บอกว่าเราสามารถ ลง detail กับมันได้แบบละเอียดแล้วก็พี่บอกว่าลง detail กับตัวเองนะแต่พี่อยากใช้ ลง detail ด้วยการทำ self concept นะคะทำ self concept ซึ่งมันมีในหลายๆคลิปที่เราพูดเรื่อง self concept นะทุกคนไปถอยถอยหลังดูได้เลยนะคะแต่ self concept มันเป็นหนึ่งในบทเรียนที่พี่อยากทำนะคะแล้วก็ เป็นหนึ่งในประสบการณ์ที่พี่อยากทำแล้วมันเปลี่ยนตัวพี่ self concept คือสิ่งที่พี่ทำให้พี่เปลี่ยนตัวเองได้ภายในหกเดือนเพราะว่าเราจริงกับตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่แบบเอออยากเปลี่ยนตัวเองในเวอร์ชันที่ดีกว่าเดิมที่เราชอบตัวเองมากๆเนี่ยให้ลองทำ self concept นะคะ self concept พี่อ๋อเปิดขายแยกแล้วนะคะขายแยกแล้วทุกคอร์สตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นคอร์ส healing คอร์ส EBOOK หรือว่าคอร์ส self concept พี่อ๋อขายแยกแล้วนะคะ แล้วก็ทุกคนก็จะได้เรียนใน section นั้นๆแล้วก็ถ้าอยากแบบซื้อเพิ่มอะไรเงี้ยก็ค่อยซื้อเพิ่มหรือว่าเข้าห้อง Unlimited อย่างเงี้ยก็ค่อยแจ้งอีกทีหนึ่งว่าขอซื้อเพิ่มในวันที่เราพร้อมนะคะก็สอบถามรายละเอียดได้ทาง ไลน์ นะคะทาง ไลน์ ที่ขึ้นให้นี้นะคะสรุปง่ายๆเลยก็คือว่าการที่เราจะกลับมารักตัวเอง boost energy ความมั่นอกมั่นใจให้ตัวเองเนี่ยหนึ่งคือเราต้องเรียนรู้การยอมรับตัวเองเห็นความต้องการของตัวเองให้ชัดเจนเข้าใจความรู้สึกของตัวเองที่มีในแต่ละวันในในทุกสถานการณ์ แล้วก็ยอมรับทุกความผิดพลาดของตัวเองว่ามันคือบทเรียนมันคือการเติบโตของชีวิตนะคะ และ ให้ปฏิบัติกับข้อผิดพลาดของเราเหมือนมันเป็นเพชร อย่า สิ่งหนึ่งที่มันที่เราทำมักจะทำกันเสมอเอาง่ายๆเวลาที่เราทำอะไรผิดพลาดเราจะชอบโทษตัวเองชอบเหยียบย่ำตัวเองชอบด่าตัวเอง นับจากวันนี้ไปขอให้ทุกคนมองทุกข้อผิดพลาดของตัวเองทุกการตัดสินใจของตัวเองที่มันผิดพลาดอะไรก็แล้วแต่ที่เรารู้สึกแย่ให้มองเขาเป็นเพชร แล้วขอบคุณเขาให้ได้เพราะสิ่งนั้นคือสิ่งที่ทำให้เราเติบโตสิ่งนั้นคือสิ่งที่ทำให้เราเรียนรู้แล้วให้ถามดูซิว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องเรื่องนี้และมีอะไรที่เราได้เติบโตจากสิ่งสิ่งนี้ มันจะทำให้เราได้มองทุกอย่างเป็นโพสิทีฟมากขึ้น และอย่าลืมชื่นชมตัวเองอะไรก็ตามที่เราทำสำเร็จอะไรที่ก็ตามที่เราทำดีส่องกระจกแล้วเห็นส่วนที่เราชอบในตัวเองชมตัวเองพี่อาจจะติดนิสัยแบบเวลาแต่งตัวเสร็จแต่งหน้าเสร็จจะชอบมองตัวเองแล้วจะแบบโอ้ยทำไมสวยจังเลยวะเออทำไมสวยจังเลยแล้วก็แบบด้วยความที่เราเป็นคนดูแลผิวใช่ปะ ลุกขึ้นมาดูแลผิวแบบจริงจังมากๆอะไรเงี้ยเวลาที่เราล้างหน้าเสร็จแล้วมันจะเห็นหน้าสดตัวเองมันก็จะชอบแบบส่องในกระจกแล้วจะบอกโอ้ทำไมผิวสวยอย่างนี้วะอะไรเงี้ยชื่นชมตัวเองทุกคนชื่นชมตัวเองในสิ่งที่เราเคยตำหนิตัวเอง ชื่นชมบ่อยๆแล้วก็หลีกเลี่ยงคนที่จะมาด้อยค่าเราไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครสามารถสื่อสารกับเขาได้อย่างของพี่เหาว่าตอนที่ตอนที่พี่พี่สาวพี่เขาชอบสมัยก่อนอ่ะเขาชอบบ่นพี่เรื่องฟันห่างใช่ปะที่แบบเออแกต้องทำฟันแกต้องทำฟันสิ่งหนึ่งที่พี่ทำก็คือว่าก็ไม่เห็นต้องทำเลยแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วมันก็แค่ beauty standard ของแต่ละคนอ่ามันทำให้เราสามารถสื่อสารกันเข้าใจกันว่าแกควรจะหยุดพูดเรื่องนี้ได้แล้วแต่มันเป็นการสื่อสารที่แบบเออมันก็ beauty standard ของแต่ละคนเราก็โอเคแบบนี้แล้วไม่เห็นเป็นไรเลยเขาก็หยุดพูดโดยอัตโนมัติมันอาจจะเป็นแค่ต้องสื่อสารถ้าเป็นคนในครอบครัวนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนอื่นที่อยู่ในสังคมหลีกเลี่ยงได้ให้หลีกเลี่ยงแล้วก็ฝึกทำอะไรที่เลือกตัวเองก่อนให้พยายามเลือกตัวเองก่อน ทุกๆครั้งเวลาที่เราอยากเห็นแก่ตัวบ้างก็เห็นแก่ตัวได้ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดว่าเวลาที่เรารู้สึกว่าเออเราอยากเป็นผู้ให้เป็นผู้ให้ได้ทุกอย่างให้ดูที่ความรู้สึกของตัวเองเป็นหลักนะคะแล้วก็สุดท้ายก็คือการตั้งเป้าหมายแล้วก็ ทำมันสำเร็จเก็บสะสมคะแนนความสำเร็จให้ได้ในทุกๆวันนะคะนี่คือสิ่งที่เราจะทำเพื่อตัวเองแล้วก็ที่สำคัญสุดท้ายจงเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนะคะนี่เป็นสิ่งที่พี่อยากจะแบบชวนทุกคนมาลองฝึกนะคะจะได้เป็นคนที่มีความมั่นใจพี่อ๋อเป็นคนที่พี่อ๋อไม่ได้เป็นคนที่แบบมีความมั่นใจขนาดนี้เบอร์นี้ตั้งแต่ต้นแต่ว่าพอมันเริ่มฝึกกับตัวเองเรื่อยๆมันเริ่มรู้สึกดีกับตัวเองเรื่อยๆมันทำให้ให้ความรู้สึกที่เรามีกับตัวเองมันค่อยๆเปลี่ยนและมันค่อยๆชัดนะคะก็ลองเอาไปใช้ดูพี่ว่ามันเป็น step ที่ ง่ายๆอ่ะมันไม่ได้ยับซับซ้อนแล้วมันไม่ได้ยากนะคะมันไม่ได้ยากโอเคก็หวังว่าทุกคนน่าจะได้ประโยชน์จากคลิปเก็บนี้ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนนะคะ